ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมช่องเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติเนาะครับเนาะ <coughs> เอาวันนี้พามาเบิ่ง กาฝาก กาฝากต้นตะกบต้นบักตะกบเนาะ อ่านี่ กาฝากต้นบักตะกบ อันนี้เขาบักลงเนาะครับ พามาชมครับ อันนี้เขาโบนิยมเล่นกันเนาะครับเนาะนี่กาฝากตะกบ นะครับมีลายกิ่งครับกิ่งงามๆครับกิ่งน้อยกิ่งใหญ่ นี่นะครับ เออ นะครับกาฝากบักตากบนะครับ กิ่งน้อยกิ่งใหญ่งามคือกันครับ ส่วนมากเขาบ่เล่นเขาบ่นิยมกันนะครับ เพราะว่ามันบ่แม่น อ่าไม้มงคลเนาะครับ กาฝากบักตะกบนะครับนี่ ต้นต้นนี่ก็มีลายอยู่ครับ มีเกือบคู่กิ่งนะครับนี่ก็ คือกันนะครับนี่ กาฝากตากบเนาะ นี่กิ่งนี่ก็แม่นครับนี่ เป็นเครือต้นมานี่ กาฝากตากบนะครับ เขาบ่ค่อยเล่นกันนะครับ แต่ว่าเอาไปเฮ็ดยา รักษาโรคนี่ก็ได้อยู่นะครับ ก่อนสิจาก ก่อนสิจบคลิปนะครับก็ขอ อ่าช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะผมลงคลิปนี้ไปก็ อย่าว่าผมเนาะ อ่าเอามาให้แบ่งกันชมซื่อๆนะครับเนาะ อ่าขอบคุณครับ